สวัสดีครับ ผมโปรปุ้ยสุภเลิกพิลมลื่นโปรที่สอนที่สนามไดกอล์ฟ Phothalai Bangkok ครับ วันนี้ครับใน อี พี นี้ครับผมจะมาสอนวิธีการหรือแก้ปัญหาในการที่เราตี driver และชอบสไลด์ออกไปทางด้านขวา โดยวิธีการแก้ปัญหาการตีสไลด์ของไม้ยาว หรือการตี driver จะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ สาเหตุส่วนใหญ่ของการที่เราตี driver แล้วออกสไลด์หรือออกขวานั่นเองครับจะมีจาก สอง ปัจจัยง่ายๆหลักๆครับก็คือ หนึ่ง หน้าไม้จังหวะที่เรา Impact ลูกหน้าไม้เปิดนั่นเองครับข้อที่สองครับก็คือจังหวะที่เรา downswing ลงมาครับจังหวะลำตัวช่วงบนกับช่วงล่างเคลื่อนที่แบบไม่สัมพันธ์กันครับโดยวิธีการแก้ปัญหาการตีสไลด์ของ driver ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ง่ายๆครับลองทำกันดูครับ หลังจากที่ท่านนักกอล์ฟ set up driver เรียบร้อยแล้วครับ backswing ขึ้นไปครับ หลังจากนั้นครับ downswing ลงมาให้จับความรู้สึกว่าเราหมุนลำตัวมาแล้ว พอใกล้จะ Impact ลูกกอล์ฟครับให้ปล่อยมือขวาออก แล้วเคลื่อนที่มือซ้ายแขนซ้ายลำตัวผ่านลูกกอล์ฟออกไปในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ครับอาการที่ทำให้หน้าไม้ออกขวาเกิดจากอะไรครับเกิดจากที่เราใช้มือขวามากเกินไป หรือต้องการเกร็งแล้วทำให้อาการที่เราจะตีลงมามีการดันตัวหนีลูกกอล์ฟ แล้วก็เกร็งมือขวาทำให้หน้าไม้เปิดถ้าเราทำในลักษณะนี้ครับมือซ้ายกับลำตัวจะช่วยให้เราลดอาการเกร็งของมือขวา แล้วเวลาเราทำบ่อยๆครับลำตัวจะ flow ขึ้นพอลำตัวเรา flow ขึ้นครับอาการมือขวาจะลดลงอาการที่ลูกออกขวาก็จะลดลงครับและส่วนที่สองครับลองให้นักกอล์ฟลองโฟกัสกันดูนะครับก็คือ forearm มือขวานั่นเองครับสัมพันธ์กับเมื่อสักครู่นี้ครับอาการที่เราเกร็งมือขวาจะทำให้ forearm ด้านขวาหรือต้นแขนเราครับ บล็อกขึ้นแล้วถ้านักกอล์ฟสังเกตไหมครับ forearm ของผมมันจะดันออกไปข้างบนหรือชี้ขึ้นไปบนฟ้า ถ้าจับความรู้สึกใกล้เคียงกันกับเมื่อสักครู่นี้ครับ downswing ลงมา forearm มือขวาก่อนที่จะปล่อยมือสังเกตไหมครับ ไม่หงายขึ้นฟ้าครับ ให้มันชี้ไปที่เป้าหมายของเราครับ ถ้า forearm ของเราชี้ไปที่เป้าหมายสังเกตดีๆครับหน้าไม้กับ forearm จะชี้ไปที่เป้าหมายครับ ถ้า forearm ของเราหงายขึ้นไปบนฟ้าครับหน้าไม้เราก็จะหงายตามทีนี้ครับลองจับความรู้สึกง่ายๆครับสวิงลม ปล่อยมือ forearm ชี้ไปที่เป้าหมายแล้วก็จบวง ลองทำบ่อยๆโดยที่ยังไม่ต้องมีลูกกอล์ฟก็ได้ครับผมเชื่อว่าการสวิงแบบนี้ครับจะลดปัญหาการตีออกขวาหรือการสไลด์แก้ปัญหาได้ดีทีเดียวครับเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ